แล้วก็คันนี้เนี่ยได้ตกแต่งเป็นชุดมีมิติตรงนี้และยังให้มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วนะคะมีระบบปรับดุลหลังมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ทัชได้หมดเลย ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วให้มีเรื่องของความปลอดภัยด้วยสำหรับสุภาพสตรีถ้าใช้รถแล้วเวลาเราจอดนะคะ
ก็ ลูกค้ายังสาม ได้กดหน้าดับเครื่องยนต์นะ
เวลาจะถอยจอดนะคะ
หมุนกลับมา
จะกดปุ่มนี้ใช้งานง่ายไม่ต้องไปนั่งกดจากหน้าจอมี Adaptive Cruise Control แบบ
แล้วนะคะตรง
Stop and Go มาให้ด้วย
การใช้งานในส่วนถึง
เบรกให้ส่วนของโหมดการขับขี่ที่เราเลือกด้วยนะคะแทนรับให้กับรถซุปเปอร์คาร์นะคะ ไม่ทำลายสีรถยนต์ลูกค้า
เป็นชุดสปอยเลอร์นะ
สปอยเลอร์ก็จะมีตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เอาออกได้นะ ด้านชายเนี่ยก็จะตัดเหมือนด้านหน้า
กดออโต้เลยเป็นสี
เติม max สุดได้ถึง B20 แต่จริงๆเราเติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอนที่ Channel Ford By Annie นะคะแอนที่ปรึกษาการขายอยู่บริษัท Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ วันนี้พิเศษแอนมาพร้อมกับ NextGenEverest เป็นรุ่น Titanium Plus 4x4 นะคะนี้จะเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time นะคะ เลือกนำรถสีขาวมุกมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านชม แล้วก็คันนี้เนี่ยได้ตกแต่งเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์รอบคัน เดี๋ยวจะพาไปชมนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำเกี่ยวกับตัวรถคันนี้ก่อนเนาะพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง 210 แรงม้าเลย แล้วก็ให้แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรด้วย แต่ก่อนรับชมคลิปนี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel Ford By Annie นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำรีวิวคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกัน เริ่มจากด้านหน้านะรุ่นนี้นะคะ จากกระจังหน้าเดิมปกติรุ่น Titanium Plus เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 ก็ตามอะค่ะ เขาจะให้มาพร้อมกับชุดโครเมียมรอบคัน คันนี้ได้เปลี่ยนกระจังหน้าให้นะคะ เป็นกระจังหน้าฟอร์ด3มิติแบบนี้ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำหมดเลยนะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าค่ะ จะมีไฟ LED 3 จุดบนตัวกระจังหน้าให้แบบนี้ด้วยเป็นแสงสีส้ม ถ้าลูกค้าท่านใดไม่อยากได้ไฟนะคะ บอกได้นะ ก็จะไม่ติดไฟให้นะคะ แต่ว่าจะติดเป็นโคม smoke ด้านในนะคะ ปิดช่องของตัวไฟ LED ตรงนี้ไว้ให้ จะได้ดูเรียบร้อยมากขึ้น ชุดกระจังหน้าเนี่ยเขาจะมี กิ๊บที่ใช้หนีบกับตัวกล้องหน้านะคะ มาให้แบบนี้ตรงรุ่นไม่มีการขยับของเดิมเลยนะ มุมองศาทุกอย่างนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกติซูมมุมใกล้มุมไกลได้หมดนะคะ ด้านหลังกระจังหน้าก็จะเป็นตะแกรงรังผึ้งแบบนี้ ยังระบายความร้อนภายในห้องเครื่องได้ดีด้วย ดีไซน์กระจังหน้าเนี่ยเขาจะเป็นของทรงแรปเตอร์นะ ไฟหน้ารุ่นนี้ให้มาเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะคะ จะเป็นไฟ LED รูปทรง C-clamp แบบนี้ ภายในโคมจะปั๊ม Ford Performance มีทั้งไฟสูงและไฟต่ำนะ ไฟสูงเนี่ยลูกค้าสามารถเปิดไฟสูงวิ่งสวนทางรถคันด้านหน้าได้เลยนะคะ เมื่อวิ่งไปแล้วมีรถขับสวนทางมา หรือไปบนถนนที่มีแสงสว่างเพียงพอแล้วอะค่ะ ระบบจะดับไฟ LED บางดวงที่ไปกระทบสายตารถคันด้านหน้า แล้วก็ยังมีไฟดวงเล็กๆนะคะ อยู่มุมด้านในเนี่ยจะเป็นไฟบอกองศา เวลาที่ลูกค้าหักพวงมาลัยนะคะ มุมแคบเราอาจจะมองไม่เห็นเนาะไฟดวงนี้จะทำให้เห็น มุมแคบได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยไฟตัดหมอกด้านหน้าคันนี้ก็เป็นแบบ LED แล้วนะแล้วก็รุ่น Titanium Plus เนี่ยจะล้อมรอบกรอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมนะคะที่ลูกค้าเห็นนี่คือชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะจะปั๊มคำว่าวิกเตอร์ไว้ด้านหน้าแบบนี้ชุดชายอะค่ะเขาจะให้มาเป็นสี เทาแบบนี้ลูกค้าสามารถสั่งทำสีได้นะ งานจะขึ้นโมนะคะขึ้นคันต่อคันเลยแล้วก็ยังเว้าในส่วนของห่วงลากจูงด้านหน้าไว้ให้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ทั้งหมด4จุดมีเรดาร์ตรวจจับคนทางถนนเบรกอัตโนมัตินะคะเวลาที่เราติดตั้งชุดนี้ครอบเข้าไปนะ ระบบทุกอย่างยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะแอน test มาแล้วนะ ชุดสเกิร์ตก็จะตัดด้วยกัน2สีนะคะจะเป็นสีตัวรถนะคะตัดสีดำเงาแล้วก็จะมี มิติตรงนี้ตัดเป็นสีดำด้านนะคะทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้นด้วยชุดสีที่ตัดเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลยชุดนี้นะคะจะมาพร้อมกับ คิ้วล้อนะคะแบบนี้ ขนาดเท่าของเดิมที่มาจากโรงงานแต่ว่าใช้วิธีการครอบแปะเข้าไปนะคะแล้วเขาก็จะมีขอบยางค่ะซีลเก็บงานอย่างดีเลยชุดงานเนี่ยจะรัดไปกับ body ของตัวถังรถยนต์เลยนะคะเวลาที่ใช้งานจริงก็จะไม่มีเสียงแล้วก็ไม่มีการเจาะตัวรถลูกค้าเลยใช้หมุดยึดที่มุมเดิมนะที่มาจากโรงงานหมดเลยนะคะ คิ้วล้อคันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะ มีทั้งดำด้านดำเงานะคะ request มาได้เลยค่ะ และยังให้มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด20นิ้วนะคะยางเนี่ยเป็นยางกู๊ดเยียร์เป็นยางตัว top ๆเลยนะ ซีรีส์ยางอยู่ที่255นะคะ50 R20 แบบนี้เลย ให้ระบบดิสเบรกทั้งหมด4ล้อเลยช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก2ชั้นมีคอยสปริงมีเหล็กกันโคลงมาให้ด้านหลังมาพร้อมกับระบบวัดลิงนะคะจะช่วยลดอาการการโยนตัวของตัวรถต้องบอกว่าเป็นรถ PPV ที่ให้ feel การนั่งภายในห้องโดยสารนะคะเหมือนรถเก๋งเลยเวลาลูกค้าขับรถ เข้าโค้งนะคะตกหลุมขับรถด้วยความเร็วสูงเนี่ยภายในก็จะไม่มีอาการเหวี่ยงนะคะระบบวัดลิงก์เนี่ยจะช่วยดึงให้รถเราทรงตัวได้ดีเหมือนเดิมด้วยในส่วนของกระจกมองข้างจากที่เป็นโครเมียมทำเป็นสีดำเงาให้นะคะรุ่นนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างมีกล้อง360องศามาให้มีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถนะคะแบบนี้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ blind spot เตือนเปลี่ยนเลนนะคะจะเตือนมุมอับ มือจับคันนี้ก็ทำเป็นสีดำด้านให้อีกเช่นเดียวกันนะคะ สอดมือปลดล็อกรถเวลาจะล็อกรถก็กดจากตรงนี้เหมือนเดิมเลย มาค่ะพาชมภายในรุ่นนี้นะจะให้มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะทั้งคันเลยค่ะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ8ทิศทางมีระบบปรับรุนหลังมาให้ด้วยนะคะ ด้านบนก็จะมีตัว panoramic moonroof นะยาวมาให้ถึงแถวที่ 2 เลย มีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง 7 ลูกนะคะ กระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ และมีช่องเสียบ USB ที่ตัวหลังกระจกมองหลังเวลาที่ลูกค้าต้องการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าด้วย ไม่ต้องเดินสายให้ยุ่งยากแล้วนะคะ หน้าจอเนี่ยก็ให้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะคะ เป็น Sync 4A รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย มีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ เวลาที่ลูกค้าใช้รถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ เพียงแค่ต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์มือถือหลังจากเกิดอุบัติเหตุมี 2 เงื่อนไขก็คือ Airbag คู่หน้าแตก หรือระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหยุดทำงานนะ แล้วก็เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ตรงนี้ touch ได้หมดเลย ระบบแอร์เป็นแอร์ auto แล้ว ลูกค้ายังสามารถมากดควบคุมอะค่ะ จากตรงนี้ก็ได้นะคะ ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม มี wireless charge ไร้สายมาให้ช่องเสียบ USB Type A Type C มีให้นะคะ กุญแจเป็นกุญแจ Smart Keyless แบบนี้ เกียร์คันนี้ค่ะจะให้เป็นเกียร์ e-shifter ที่ให้ดีไซน์ทันสมัยสวยงามนะ แล้วก็ให้ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยสำหรับสุภาพสตรีถ้าใช้รถแล้วเวลาเราดับเครื่องยนต์นะ ลืมเข้าเกียร์ P เนี่ยเพียงแค่ปลด belt นะคะ เปิดประตูรถ เกียร์จะทำการเข้าเกียร์ P ให้อัตโนมัติเลยเป็น safety อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบถอยจอดนะคะ ระบบถอยจอดเนี่ยจะมาพร้อมกับ รถที่เป็นเกียร์ shifter เท่านั้น เบรกมือให้เป็นเบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้ใช้งานง่ายกดจากหน้าจอนะคะ เวลาจะถอยจอดนะคะ จะกดปุ่มนี้ หลังจากนั้นเขาจะให้เราเลือกค่ะว่าจอดเข้าซองนะคะ หรือจอดเทียบข้างเราก็เลือกแล้วก็ทำการกดปุ่มนี้ค้างไว้ ระบบจะเข้ามาควบคุมให้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบรกคันเร่งหรือพวงมาลัยเนาะส่วนตรงนี้จะเป็นโหมดการใช้งานออฟโรดนะคะ แล้วก็จะมี 2 High 4 High 4 Low ให้นะคะ โหมดการขับขี่เนี่ยจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 6 โหมดเลย เวลาเราจะใช้งานอ่ะเราก็แค่หมุน ปุ่มตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่องนะคะ โหมดทราย เวลาเราจะออกจากโหมดนะคะเราก็แค่หมุนกลับมา ใช้งานง่ายไม่ต้องไปนั่งกดจากหน้าจอนะคะ ตรงนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยอันชอบนะ แล้วก็ยังให้มาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน่วงตามความเร็วรถนะคะ แล้วก็หน่วงตามโหมดการขับขี่ด้วยวิศวกรเราออกแบบมานะคะ ให้มีความปลอดภัยมากขึ้น ปรับระดับได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดึงเข้าดึงออกเข้าหาตัวนะคะ หรือว่าปรับสูงต่ำได้ตามสรีระของผู้ขับขี่เลย ระบบสตาร์ทก็เป็น push start แล้วมี Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go มาให้ด้วย เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ ชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้านะ อันนี้แอนก็ชอบใช้บ่อยนะคะ มี multifunction ที่ใช้ในการควบคุมหน้าปัดดิจิตอลหลังพวงมาลัยนะคะ หน้าปัดดิจิตอลอันนี้ก็จะบอกว่าพอเรากดสตาร์ทรถ ก็จะเป็นดิจิตอล 100%เลยค่ะ จะบอกทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความร้อน น้ำมันในถัง อุณหภูมิ รวมถึงการใช้งานในส่วนของ โหมดการขับขี่ที่เราเลือกด้วยนะคะ ก็อยู่ในระดับสายตาต้องบอกว่าใช้งานง่ายนะ แล้วก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำให้คู่หน้าด้วยค่ะแบบนี้ อันนี้หลาย ๆ คนชอบค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมส่วนหนึ่งรอบๆคันนะ คิ้วกันสาดด้านบนแอนก็ติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ wrap สติกเกอร์ให้ครึ่งคันสติกเกอร์ที่ wrap ให้จะเป็นสีดำด้านนะเป็นสติกเกอร์ที่แอน wrap ให้กับรถซุปเปอร์คาร์นะคะไม่ทำลายสีรถยนต์ลูกค้าลอกออกก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะ ไฟท้ายรุ่นนี้ให้มาเป็นไฟท้าย LED แบบ signature ค่ะ ชุดชิ้นค่าท้ายชิ้นนี้นะคะอะคริลิกเอเวอเรสต์เนี่ยจะฝังเข้าไปอยู่ในตัวชุดชิ้นค่าท้ายแล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะที่ติดตั้งมาพร้อมกับชุดค่าท้ายด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้านบนตรงนี้ลูกค้าเห็นไหมเป็นชุดสปอยเลอร์นะสปอยเลอร์ก็จะมีตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีดำด้านตัด ดำเงานะคะอันนี้ก็ wrap เพิ่มให้นะคะสำหรับชิ้นนี้เนี่ย จะมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ ถัดมาด้านหลังนี่คือชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ จะเป็นท่อหลอกแบบนี้ ติดนูนขึ้นมาเพื่อความสวยงามแต่ว่าลูกค้าจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะตรงนี้เอาออกได้นะด้านชายเนี่ยก็จะตัดเหมือนด้านหน้าเลยเป็นสีเทา ชุดชิ้นงานจะตัดด้วยกันทั้งหมด2สีสีขาวมุกสีดำเงานะคะ แล้วก็จะปั๊มวิกเตอร์ด้านหลังแบบนี้นะคะเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ไปพาไปชมรอบๆคันฝาถังน้ำมันเหมือนเดิมนะคะปลดล็อกรถเด็กปั๊มกดออโต้เติม max สุดได้ถึง B20 แต่จริงๆเราเติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น B10 B7 นะคะ B20 เติมได้หมดเลยรุ่น Titanium Plus อะค่ะเขาจะให้ขอบกระจกตรงนี้มาเป็นสีโครเมียมนะ ตรงนี้นะคะจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ สำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่มีโครงการใช้รถ Ford อยู่ตอนนี้ทุกรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest หรือ Ford Raptor นะคะสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอนได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะมีโปรโมชั่นอยากนัดทดลองขับรับข้อเสนอพิเศษกับแอนได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวคลิปต่อๆไปของแอนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าแอนจะพารุ่นอะไรมารีวิวให้ชมนะคะอย่าลืมนะแอนฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้แอนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย